อ๋อสาธุสาธุได้เจ้าที่เจ้าทาน เจ้าให้เจ้าหน้าเนี่ยพอหนองพืชนี่มือนี่มือสันนุ่นดีมือสีวันสอบมือประกอบวันงามได้จะมา ไอ้ขาหมูกินปีใหม่ไดก็ให้จะตื่นจะท่วงไหนให้มาอยู่มากินในกันมือใหญ่เจ็บเล็บอย่าให้ปวด ให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุสุคนให้ทำมาค้าขึ้นใต้คลิปก็ให้ได้ หลายๆคลิปเนี่ยได้เห็นคนเมืองหลายๆหลายๆเด้ออย่าพอเอ่ย
คนนี้สี่พรรษาหามันลือ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับได้เอาหมูมาขายทีมงานนะครับเอ่อมื้อนี้ทั้งสีมีกินทั้งสีมีห่อได้มื้อนี้เออครับพี่น้องครับเป็นหมูขาวไงนะครับเด้อมื้อนี้
เก้าสิบสองโล
เอาเลยไอ้พ่อครัวเพิ่นเฮ็ดเลยบัดนี้เอ้า
ให้พ่อครัวเพิ่นจัดการ
ลงมือเลย ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่รวมตัวทีมงานหนุ่มอีสานยุคใหม่เบิดสุขุมสุขคนครับมื้อนี้เท่าที่สิดึงมาได้นะครับเด้อ พี่น้องก็ฮู้ดีอยู่ครับว่าทีมงานนี่บางคนเพิ่นก็ติดภารกิจหลายเนื่องจากว่าทีมงานเฮามันก็หลายคนครับก็ต้องมีผู้ว่างผู้บ่ว่างเป็นเรื่องปกติครับ แต่พอเพิ่นบ่ได้มาก็สิเอาเนื้อเอาหยังไปเพิ่นคือเก่า
แต่ว่าจังน้อยก็ได้กินได้กินไข่มาบิบ
สำหรับเนื้อหมูนะครับตกถึงมือทีมงานทุกคนครับผู้ใดเพิ่นบ่มาก็ ใส่ถุงห่อไปคือเก่าครับเพราะว่ามื้อนี้เอาจะมาตกพูดแบ่งกันในทีมงาน
บ่ได้จำเนาะ คนนั้นบ่ได้จำเนาะขี้ฮาเนาะ
มื้อนี้บ่ได้จำหม่องที่เด็ดเลยครับเนื่องจากพริกครับลืมพริก เพิ่นเพิ่นลงไปเอาพริกแล้วครับลืมพริก เลยบ่ได้จำหม่องตะมานอ่อนเพิ่นเอิ้นว่าขี้หาดครับขึ้นขึ้นกับงอนงอนข้อนะครับ
นี่
น่ะ
ขาที่นี่ละ
บ่ต้องพึ่งแก้วยาก อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เด้อ หมูนี่กินอิ่มแน่นอนครับสุดท้ายเขาเอาหมูสิบห้า สิบหกโลยังกินเบิดรอบนี้ถึงได้ห่อครับเต็มๆครับมื้อนี้ อาจจะตกพุละ หกเจ็ดโลครับคุณนะ
จะไป
ยังแตกไปแล้วมีแหลมที่รอไปสูงเอาหน่อย
ถึงถึงมีแล้วมั้ง
ดึงไปเลยวันนี้จีเนื้อบ่
มันบ่อยากให้ได้มานะครับเด้อพี่น้องเด้อเป็นถือว่าเป็นอาหารการกินครับ ถ้าไปซื้อมันก็เนื้อคือเก่าหั่นแหละ เอามาเฮ็ดเอาเองดีกว่าเพื่อให้ทีมงานเฮาได้กินหลายขึ้นครับ
ยังบ่ดึงออกมามันถึงกะละมังเนาะ
ถึงแล้วสิถึงแล้วผมมันตกก่อนตกสุด ไป มาไง
ดึงมาอีกแล้วละ
ออกมาเอาน้ำล่างที่นี่
โอเค
ไปหามามาหามาให้เจ้าของ
ถือผู้เดียวกันเลย
เออทอนนี่จากโลทอนนี่ต้องขาขาหนึ่งหนักได้นี่
แล้วนี่
เออสิมีสิบมีเศร้าครับนี่เออ คือขาหนาครับ เอาเด้อขาหนึ่งเด้อเอา
ขาหนา ขาหนึ่ง หมูนี่เนื้อดีอยู่เด้อ
เป็นไง บ่มันบ่
อืมบ่มัน มันติดน้อย
ทางลุงกัญญากับลุงหงอกเป็นคนออกเครื่องในครับล้างเครื่องใน
ให้ ผู้ใดไปเอาแน่เนี่ย
เอาอย่าง เดี๋ยวไปเบิ้งไปบุญนี่เด้อ
ไปเอาไปเพื่อนเร็วครับ
บ่เขาหรือบ่จริง
เดี๋ยวมาเบิ้งแผนกทางเครื่องในครับ
เครื่องในพอลูกสิเฮ็ดไล่ออกก่อน
มารอบนี้ตับหายครับ
ตับหายเลยเอาไปให้ผู้เฒ่าอยู่หั่น ให้ทีมงานผู้เฒ่ากิน
เออ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นจุกันครับ
จูก่อน รอบักพริกอยู่ครับ
กินในประตุกส่วนส่วนนี้ครับพี่น้องครับเห็นแดงสีกินในประตุกส่วนเลยครับนี่
กินได้เบิดทุกช่วง โอ้ย
โซตัดได้โซ่กระเพาะขึ้นน้องงามอุ่นไว้เด้อ นี่ครับอันตีอ่อนมักนะครับเด้อทีมงานหลายคนก็มักส่วนนี้นำใดโดยเฉพาะคนขาหมูส่วนนี้ต้องได้กินครับในลุงออกนี่
เออนี่ละครับนี่ละเอ
นี่ครับ อ่า
นี่ครับ
้ย
ของแท้แล้วครับนี่
ล้างแล้วก็เอาอัน
<laughs> ตัวแสบเลย
ใบสีดาอันนี้เนี่ยบ่ให้มันมีกลิ่นจีให้อย่ามันไหม้แห้ง
ผัดบ่มี น้ำพริกครับบ่มีเจียว
ผมมีน้ำพริกเลยไปเอาบ่ทันเลยมันน้ำลายออกก่อนพี่น้อง
เออ
น้ำลายออกก่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำลายออก <laughs> เออ
อืม
ตับหวานแซ่บๆครับน้ำอ่อนน้ำลายแตกน้ำเลยครับผมจะไปตอนนึงว่าหัน
อืม
รอน้ำพริกตั้งภูเขาบนใดอยู่ครับแต่ทั้ง
คันได้เฮ็ด
ฟ้าเครื่องในบ่มี
คันได้เฮ็ดจังซี่กันบ่ได้กินจังซี่มันบ่บ่อยากใครอยากเฮ็ดตอนไหนด้วย นี่เอานี่ออกก่อน
ตำแหน่งพ่อครัวต้องได้ส่วนนี้ครับต้องได้ส่วนนี้ไป
หมอ
นั่งหลายๆทั้งหมด
มามาสตาร์ท
นี่ครับทางพ่อครัวครับนี่ได้เนื้อมาแล้ว
นี่เบี้ยพ่อลุง
อ่ามาแล้วเด้อ
มา
เอาเอา
ไป
อ้าว
เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่
เอากันเอากัน
เอาเทียหนึงแล้วเอาเทียหนึงแล้ว
โอ้
ครับพี่น้องครับมื้อนี้
จำเครื่องในเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแซ่บๆครับบ่คือตุกเถื่อตัวเกียวเฮาได้กินแค่จีจวดพุ่นตัวเพิ่น
ไปจีจวด
อะไรบักท่าจิต
จีจวด
พัฒนาบ่
<laughs> เออ
เอาจีจวดมาเนี่ย
ได้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ
ไปพุ่นตรงนี้ มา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 
มื้อนี้งดจีจวด
มื้อนี้งวดจิ
ซ่อมแล้ว
เอาละบ่นี่เอาเอาละบ่นี่
เอ
มีเมนูดิบกับเมนู้สุก
ยเบิ่ง
เอาสิจำให้เบิ่งได้ดินี่
เบิ่ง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 นี่
นี่เด้อครับพี่น้องครับมาจำจุด้วยกันครับ
มันมันแก้วเดียวไปไปทั้งหมดก่อน
มามาจับจูครับโอ้แซ่บแท้
นี่สวยงามมั้งพ่อลุงสวยงามกัน
ทั้งทั้งหน้าหนาก่อน
โอ้ย
ผู้เฒ่าบ่
นี่ครับพี่น้องครับ
ตอนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้
กินให้เบิ่งก่อน
เฮ้ยเบิ่งยาได้ตับงามๆเลย
เบิ่ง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 ลุงสิเอาเบิ่งที่นี่
นี่
อืม
มาเด้อพี่น้อง
สุดเท่านั้น
กินตับนี่นี่กินตับ
อืม
เออ
ครับ
โอ้ยตับแซ่บๆอ่า
ตับตับ
แซ่บๆใส่บี้ของผมจังน้อย
อืม
แซ่บแซ่บ
บ่ บ่กินหรอกครับตับนี่กินขี้หาดนะครับ นี่ขี้หาดที่ของแท้พี่
นี่ยาตัวนี้ตัวแซ่บนี่นี่ครับร้อย
บอลข้อมันบอลข้อมันบ่แม่นขี้หาดดอกบอลข้อมันขี้
นี่นี่
มองมองงอน
หาด
บ้านนอกเขาขี้หาด
ข้อครับ
นี่มองแซ่บๆหูมันเด้อครับพี่น้องหูหู
เออ
ออกจากเฮียนมา
นี่
นี่แหละ
เมียว่าอยากกินของสุก
ขันขาบ่ได้กินหูนี่บ่ยอมเลยนะ
อืม
บ่ยังหรอก
เฮ้ยใจ
กินได้เบิ่งเนี่ยนี่
ผ่านเป็นในผ่านนั่น
อืม
กินได้บ่เนาะ
เมียว่าจะกินของสุกแล้วเฒ่ากินของดิบๆ
ของสอบพ่อ
ของสุดยอด
นี่ครับพี่น้องครับมันแซ่บสิแหละ
ใหญ่งอก
ผู้ใหญ่เหล่าอยู่มาเด้อ
มาโอซิ เอาเนี่ยมากกว่าก็คือนี่แหละตับอย่างเดียวครับ
ขาที่
แซ่บแล้วครับนี่
ตามมันแซ่บไปเลย
อ่า
ซิมเบิ่ง
สูตรตัวนั้นครับพี่น้องครับ
จำจูจำจู
แม่นบ่แม่นตัวกันบ่
เสียบอยู่
เออ แซ่บบ่แซ่บเด้
แซ่บอี
อืม
มันคือ
มันจังสิมัน
หมักไผ่หมักมันนะครับเด้อครับผู้ใดกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินครับมีเมนูสุกให้นำ
เดี๋ยวจะน้อยสิเฮ็ดก้อยเด้อเดี๋ยวจะน้อยสิมีก้อยเด้อ
ต้นใหญ่
อืมแต่เมนูรอบแรกเฮาได้สำนี้ไปก่อน
ครับ
ทีมงานบางส่วน
หลายอย่าง
แซ่บครับพี่น้อง
ก็กำลังตามมาครับเดี๋ยวก็ตามมาเรื่อย
เมนูหลายอย่างอยู่
ของของหนุ่มอ้นมันมันตอนตอนตอนบ่ใหญ่ปานใดดอกตอนนี้ดีงามๆนี่
นี่
อืม
เพิ่นบอกว่าให้ซอยบางๆหนาสี่คูณ
อืม
เออ
แปด
อืม
มันต้องมีแน่มันนี่ป้านี่
ขันซอยบางๆหนาสี่คูณแปดนี่โย
กูคือกันแน่น่ะกูคือกันเอ้ย
โยโยเดี๋ยวผม
สุดเท่านั้นนะว่า
จากน้อยก็ได้ฟังเฉลิมบุญ
ซอยบางๆหนาสี่คูณแปด
มื้อนี้เอาหอดลำโพงมาเลยครับบ่แม่นสำนึงเอาหอดลำโพงเครื่องเสียงมานำครับ ลุงหงอกเพิ่นหยิบตอนนานี่ยังว่าสี่คูณแปดนี่ต้องรุ่นนี้
หนาสี่คูณแปด
หนาคุณหก หนาคุณหกเลยนี่
ไปไทยกับมาเด้อครับพี่น้อง
อืม
ไปไทยมื้อนี้กับมา
แก่ลั่นเลยเด้อ
กรรมการเตือน
แก่แก่หัก
แก่ลั่น
แก่
มันอยู่ไหนไม่นั่งอยู่นี่ได้
อันนี้จังเอิ้นว่าทีมงานใหญ่ครับต้องแก่หักจังซี่ล่ะ
ไม่ได้กับมากันพี่น้อง
ยกที่หนึ่งเริ่ม
แต่ว่ากันยังอยู่ไผพวก
มันลั่นกับบ่เป็นหยังดอก
พี่น้องคือสิบ่หนีจากกันดอกคือ
ไฟไฟกับมา
ไผพงศธรเลยนี่
ลั่นมันลั่น
ไอ้ยี่หัด
มันมีข้อ
แม่ดีกว่าครับ ขี้หัดอดจำง่ายกว่าอีก
เป็นแซ่บพี่น้อง โดดๆพอ
ขี้หัดครับ
มาหยุ่มฮะ
แต่ว่าสำหรับพวกผมพอกันซื้อมือ
ผู้ใหญ่เรา
ปีใหม่มันก็จังซี่ล่ะ
ยอดเลย ไฟพงศธรกับมา
ปีใหม่ก็
ครับ
แต่สำหรับพวกผมนั้น
คณะ
พอกันซื้อมือแต่ว่าทีมงานมันก็ด้นด้นพอกันทีนึง
มาเบิดเลยแหละ
อย่างนี้สิเหนียวครับเป็นใบน้ำมันนะครับเด้อในงอนในงอนข้อครับตับมันก็คือตับตอนนี้อันที่ย่างก็คือหู
อันนี้หูครับหูหูหมูครับ
สาธิตกับมา
นี่คือสาธิต
สาธิตกับมา
นี่บ่สาธิตไม่มาเป็นเจ้าของตัวนี้
เอาใจเจ้าของนี่
แน่มาสาธิต
เอาเบิกจากท่อนท่อนหนึงได้บ่
มันบ่ทันถึง
อีกจะน้อยก่อน
อีกจะน้อยก่อน
กินข้าวสวยแล้วก่อน
ข้าวสวยแล้วก่อน อันนี้ห้องท้องไว้ก่อน
สาธิตมารับจอบ
สาธิตมารับจอบดอกพี่น้อง
สาธิตรับจอบมื้อนี้
นั่นมีมีอยู่
นี่ยังมันหนาบ่
หนาสี่คูณแปด
เอียงนั่นตอนนั้น
มันบ่ได้ซอย
อันนั้นหนาแปด
หูหู
ตอนนี้เอาเบิร์ดได้ดี
ผู้เฒ่าถึงได้แบ่งกัน ผู้เฒ่าถึงได้แบ่งกันสองคน
แบ่งกันบ่ตอน
นี่
โอ้ยนี่แม่นบ่ได้บ่ติดข้อบ่
ตอนนั้นในแบ่งกัน
มันสิบ่ติดข้อบ่นั่น
อย่า
บ่เสือไผ่เสือไผ่เนาะ
ผู้เฒ่าอย่าคิดสั่นได้พ่อใหญ่
บ่เสือไผ่แล้วเนี่ย
อย่าคิดสั่นได้
มันกำกับปั่นถ่ายอยู่ในตุบหลัง
ตอนนึงเดือนกันได้แบ่งกันสองคน
ก็ยังออกดีใจถ่าเลยเด้
ไม่อย่างวะมันมาบอกมันมาอย่างอีบ่าวครับ
มาบอกงาน
อ๋อมันมามีธุระของเขาล่ะ
ส่งบักพริกผง
ส่งพริก
เออ
เขาคือผมมาให้ได้นี่
โอ้ย
เขาไม่ได้หลาย
เอานั่งจะหลัง
ปลานั่นตับไหลครับปลานั่น
ตับตับมาผักแดงเนี่ยตับ
หอมผักบัวยายอ่อนลุกมาขายหมู่บ้าน
มันเป็นมุมมือมวลของทีมงานครับ อาจจะได้กินนั่นกินนี่นะครับเด้อบางเทื่อมี น้ำหมูน้ำหวานก็อย่าว่ากันครับพี่น้องครับมือมวนคือมือมวนครับอ่ามือที่เขากินครับ
มือนี้มือมือนี้ปีใหม่ครับพี่น้อง
มือแซ่บ
มือนี้มือเล่น
กินปีใหม่
มือเล่นมือกิน
พี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเถอะ
ไอ้กดจะป้ายเขาวะ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่เรากินสบาย
บ่ได้ดอก
โอ้ละจะซุ่มวันน้ำหวานน้ำหวาน
บ่ได้ดอก
เนาะอันไก่เลยเนี่ย
พ่อใหญ่กินน้ำหวานบ่แม่นบ่
มันมี
ใครแล้วไม่ยังสิมาหรอก
ทีมงานเฮามีทั้งเบิดสิบห้าคนครับ แผนกเพิ่นปั้นพูดเพิ่นขับปั้นนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งตั้งท้ายใส่ถุงครับ
ห้า
ห้า
หก
หกนะ สิมีทั้งเบิดสิบห้าคนครับ
เจ็ด
เนื้อทุกส่วนจะเป็นของทีมงานเบิดนะครับเด้อครับสิแบ่งกันไปกินอันนี้อันนี้บ่แม่นส่วนของทีมงานครับ ส่วนของของคนในบ้านของทีมงาน <laughs> บอกแม่บ้านครับนี่อันนี้สิส่งถึงบ้านครับ ส่วนทีมงานนี่สิมีกินต่างหากครับ เอ่อเนื้อเนื้อส่วนนี้ส่วนที่ปั้นนี่ก็คือ ถึงบ้านถึงครอบครัวครับ
เอาไปอีกอันหนึ่ง
ให้ครอบครัวได้กินพี่น้องครอบครัวได้
เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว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 
สิบสี่
เออ
ต้นตอนนึงนี่เด้
สิบห้าเอามา
สิบห้า
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นปันสังซิ่ง
แม่นปันสังซิ่ง
แม่นแม่นมันคือตาซิ่งครับ เออ
ขอที่ว่าโอ้ย เฮ็ดให้มันได้ทุกคน
คือกินแต่ปูอยู่หน้า
สอง
เอาออกกัน
สามนี่เราพวกผมเฮ็ดแบบที่ว่า
เบิ่งบ่คือในมือถอยออกมา
เมียบ่ต้องกระดิ่งขิงใจว่าสิมากินผู้เดียว
นี่แหละ ทีมงานก็ต้องได้กินดอกเมียต้องได้กินน้ำ
เต้าก็ได้กินน้ำ
แม่นี่
เอาหน่อยๆอยู่อันนี้น้อยเอาไหม
หนึ่งมีทีหนึ่งละ
ทีหนึ่งมีทีหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้คือหน้าที่ของผู้ครัวทั้งแพงนะครับเด้อทั้งแบงเนื้อตกพูดครับ
ร้านมุม
เบิดแถวบ่ครัว
นี่ครับเนื้อไปบ้านนี่เบิ่งงามบ่งามก็เบิ่งแล้วครับ
เอาขิงแล้วก็ไปซะก่อนนี่
ร้านอยากอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้กินน้ำ
จ้าแล้วเนี่ย
แต่พี่บ้านนี่ครับ
สีบ้านอีกหาเอออีกหาโอ้ยแม่อุ่นเขาทาไว้เห็ดเครือคนโบราณไว้แม่อุ่น สุดยอดเลยสุดยอดเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบ แบบอีสานเด้อพ่อไอพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดเขาทาเว้ย เอาแต่เหล็กอย่างหลายบ่ทนสู้
ครับพี่น้องครับตอนนี้เมนูเขาพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับนี่นางเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับเด้อ โอนมีของเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานครับพี่น้องครับมีทั้งเนื้อมีทั้งซองมีทั้งเสือที่ยิ่งเสือเขาสิแจกเดือนประมาณ สองถึงสาม เดือนกาโอนแนมเบิ่งกันผู้ใดออกเสือทรงสีแดงๆเนี่ยนั่นก็เสือเก่า โอนจะเปลี่ยนให้ไหมทันทีเลยนะครับต้องให้ใส่เสือเหลี่ยมๆทุกคนนะครับเห็นว่าบางคนเพิ่นก็เสือเก่าแล้วมันใส่มาบ่ได้แล้ว เราให้เปลี่ยนให้เรื่อยๆเสือนี่จะประมาณสองเดือนต่อต่อต้นหนึ่งสองเดือนต่อต้นหนึ่งครับเออบางคนเพิ่นบ่ใส่มาซื้อมาเดี๋ยวโอสิให้เป็นรายชื่อนะครับเด้อคนแรกลุงหงอครับมาเลยมาเลยหัวหน้าทีมน้ำเลือดของเฮาครับ เออ หัวหน้าทีมครับ
อาวุโส
แต่มีทั้งโบราณบ่อย่างนั้นครับมายืนอยู่นี่เลย อ่า คนที่สองลุงต้องครับมารับ
ยอดเยี่ยมดอกว่าถึงยอดเยี่ยม
สิมีเนื้อนะครับเนื้อเนื้อกับต้ามหมูที่ที่เห็นนะครับ สองโบราณน้ำอ่าพออยู่หันละลุงมายังมาเลย
อ่า
อันนี้อันนี้ลุงต้องครับ
ลุงต้องนะนี่
ลุงต้องครับต่อไปเป็นพ่อใหญ่ตุกครับ เออพ่อใหญ่ตุกคือผู้ผู้อาวุโสของซ่องครับ เออ
อ่า
นี่
ตบมือดังๆนั่นสิวะ
เอออาวุโสก็หมูเนาะ เออคนที่สามครับ เป็นพ่อใหญ่มอนครับ
พญมอน
พ่อใหญ่มอน ผู้รองอาวุโสครับอายุแปดสิบกว่าครับเด้อ นี่ครับ เออมีแต่แปดสิบแปดสิบเบิดครับซองนี้ พ่อใหญ่มอนครับ
เนี่ย
เออ
บ่บ่ต้องแปดสิบดอกแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด
เออเป็นพ่อใหญ่มอนมานี่ พ่อใหญ่มอน คนหมู่สิบเอ็ดทั้งสองครับคนละคนละหมู่บ้านนะครับเด้อ คนละหมู่บ้านครับเออพ่อใหญ่มอนพ่อใหญ่มอนครับ อันนี้พ่อใหญ่มอนนะครับเด้อครับนี่ พอสิอ่านขานสื่อพระนำครับพี่น้องครับ อันนี้พ่อใหญ่บุญนาครับอันนี้คือพ่อใหญ่อ้นครับ อันนี้พ่อใหญ่เองเลยครับ นี่
อันนี้
พ่อใหญ่บุญนานะครับเด้อ ไป คนต่อไปครับลุงกัญญาครับ ลุงกัญญาครับวันนี้ครับนี่คือลุงกัญญาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้จอบที่กบดูนะ
ในในผู้ประจำส่องก็เลยครับ คนต่อไปบาติโจครับ มีแต่นายพันเขาทั้งนั้นครับพี่น้องครับมื้อนี้ บาติโจครับ
บักข้าที่บักเจ้าสบายนะครับเด้อ
คนต่อไปสตาร์ทสตาร์ท สตาร์ทนี่คือน้องใหม่ของทีมครับมารวมทีม เออเป็นคนดูแลเครื่องดูแลอย่างทุกอย่างวิ่งให้ทุกอย่าง
สตาร์ทนี่พูดใส่ง่าย
เออพูดใส่ง่าย น้องขยันของทีม
พี่น้อง
สวัสดีปีใหม่ เออ เป็นอาทิรัตน์มานี่อาทิรัตน์ อาทิรัตน์นี่สีสังกัดที่น้ำตื้นครับพวกนี้เออที่น้ำตื้นครับ เออลงห่วยอย่างเดียวครับ หมุนน้ำที่มันเป็ดบ่ ที่น้ำตื้นงมมาแต่บ่หอยอาทวัฒน์บ่นี่ สังกัดที่น้ำตื้นครับบันหน่อย
ซ่องซ่องตัวฝาเข้าไปบ่ ฝาเข้าไปบ่ซ่อง ฝาตัวใส่ถุงเอา
เอาครับน้องพอวิรัตครับ
เออน้องชายได้นี่
ใช่แท้ๆเลยนี่
เอาเอานี่
อาทวัฒน์ครับ ลุงตอกคนต่อไปครับ ลุงต่ออยู่สังกัดทีมงานน้ำลึกครับ
อันนี้ผู้
ทีมงานน้ำลึกครับลุงครับลุงตอกนะครับเด้อ
ลุงลุงลุงอันนี้ลุง
ลุงครับลุงตอกครับ
ตัวนี้พี่งานน้ำลึก
อันนั้นที่เหลืออันนี้คือภูปยูครับเดี๋ยวโอนเอาไปให้อีกต่างหากครับ
ติดภาระ ขึ้นเฮียนใหม่
และอีก อ่าอันนี้ลุงไก่ครับ
ลุงไก่
ลุงไก่ออกมาเลย
ลุงไก่ลุงไก่
อ่าลุงไก่นี่ การเห็นเพิ่นก็คือในฝีมือการเป่าภูครับ นายพันแม่นๆอีกผู้หนึ่งครับเด้อลุงไก่
สำนักเรื่องการ
ลุงไก่ครับ
ไม่ครับ
เสือดำ
ยิงยิงกบแม่น
มาดังอบตคิงบันนี่เจ้าของน้ำเลี้ยงบันนี่เออ ต้องได้ มามันนี่ต้องได้ทุกคนนี่พ่อนี่เอ้า นี่นี่นี่ อบตคิงครับอบตไม่เอ้า ครับพี่น้องครับบรรยากาศเท่ากับถือว่าอบอุ่นพอสมควรครับซองหนุ่มอ้นสิเป็นซองที่ซองน้อยๆครับแต่ทีมงานถือว่าทีมงานใหญ่เติบทีมงานหลายเติบครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่นสิแบ่งเสือกันผู้ใดใส่เสือบ่ถึงเบอร์เอามาเปลี่ยนได้เด้อมีเบอร์ L กับเบอร์ เอ็กซ์ แอล
หลวมเลย
เบิ่งเบอร์เจ้าของเด้อ
มันครับเปลี่ยนได้มันหลวมไม่ได้ก็เปลี่ยนได้
โอ้แต่เบิ่งเมนูครับเมนูตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ลังเทียลังเทียได้เลย
บ่ได้สิแลกก็แลกเด้อเสือ
ซิมก้อยนี่นั่นซิมก้อยพวกนี้แซ่บบ่ได้
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาหลังจากนี้มากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อตอนนี้กินข้าวเที่ยงครับ
พอได้เปลี่ยน พอได้เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยนดอก
ข้าเขาข้าปากอยู่เด้อพี่น้อง อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนที่มาในทีมงานน้ำเลึกหรือทีมงานน้ำตื้น ทีมงานจับป้าสา เออทีมงานไล่หนู เอออันนี้เป็นทีมงานของหนุ่มอ้น เออตอนนี้คือปีใหม่ครับ พี่น้องก็คงได้คือผม ในช่วงช่วงปีใหม่นี่ คือเขาผ่านพ้น ผ่านพ้นจากความเจ็บ ผ่านพ้นจากความไข้ ผ่านพ้นจากจากความตาย เขาได้สามอย่าง เออได้แล้วสามอย่าง ก็ได้สามอย่างนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ พ่อแม่พี่น้อง เออเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือเขาพ้นพ้นผ่านไปในโลกไร้สามอันนี้ละ เออความเจ็บความไข้ความตายนี่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาบั่นทอนหัวใจ ฉะนั้นมื้อนี้ ก็ขอเปิดงาน ปีใหม่ครับ ปีใหม่ของทีมหนุ่มอ้น เออ ก็ให้พี่น้องสนุกสนานให้พี่น้องกินแซ่บๆนะครับ เออกินให้แซ่บๆลาบก็มีก้อยก็มี แล้วก็ย่างก็มีมีเบิดสุอันกินให้แซ่บๆกินแล้วก็ให้มีความสุขเบิดสุขทุกคนคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อพี่น้อง คิดทองก็ให้ได้ทอง คิดอันใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ถึงเรื่องมือหลาย
เออ ก็ ถ้าหากไปไล่หนูก็ให้ได้หนูหลายๆเออให้มันหมาน
เออก็หมานเลย
ไป ไปสู่ป้าก็ให้ได้ป้าหลายๆไปไล่ป้าก็ให้ได้ป้าหลายๆพ่อแม่พี่น้องได้เพิ่งพาใส่บุญสุขุสุขคนขอให้มีความสุขสวัสดีครับ
เออ
ท่านต่อไปนะครับ ขอเชิญ พอทีมงานครับผม พอทีมงานหนุ่มอ้นครับผมขอเชิญครับผม
พ่อใหญ่วิรัตครับ พ่อวิรัต
ครับ
สวัสดีพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี ทั้งพี่น้องสมาชิก และก็ทีมงานของหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับ เมื่อนี้ดีใจหลายเนาะ เห็นพี่น้องมาม่วนด้วยกันนะ กับผมพี่หางดอก ถึกๆแน่ครับเว้าม่วนกับบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงกัน ช่วงบ่าย ช่วงกลางคืนพี่น้องสิอยู่ในกันจังไดกะ
ตั้งแต่กล้องเสียนี่ล่ะ
ผู้อยู่ได้กะ อยู่ในกันให้ซอดแจ้งเด้มื้อนี้เด้อ ม่วนในกันให้ฮอดมื้ออื่นเช้า ทีมงาน เอฟ ซี ผู้เพิ่นสิมาเล่นน้ำก็ยังมีอีกหลายอยู่เพิ่นสิมากินน้ำมาเล่นน้ำตาเฮา จังไดก็ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนทีมงานหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่เด้อพี่น้องเด้อ จังไดก็มีเท่านี้ล่ะครับ ม่วนๆในกันฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อ
เออ
ขอบคุณครับ
เสียงหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าเด้อ ดันมาเลย
ครับผมขอบคุณทาง พอวิรัตนะครับของทีมงานหนุ่มอ้นนะครับอ่าขั้นต่อไปนะครับผม
ขาดบ่ได้คือ
อ่าขาดบ่ได้เลยไอ้ทีมงานน้ำลึกเพิ่นว่าไอ้หัวหน้าทีมเออเฒ่าก็มูเพิ่นว่าเออ อ้าวมาบอกไม่จักหน่อยเคยบอกไม่วะ บ่ได้ได้บ่ได้บ่ได้
อ่ะ
เออ
ไอ้อาทวัตมาเลย
อ่าเชิญเชิญครับอ่าอ่า
ไอ้อาทวัตมา
อาทวัตครับผมอ่าลุกลุกครับผมเออ
มาขอเพลงเลยขอเพลงเลย
กะว่าจักหน่อยเนี่ยค่อยร้องเพลงก็ได้มา มามามา ล่ำอยู่หันในพอป้อสลาดเห็นอยู่ในคลิปอยู่
มันได้หลายเพลงแห้งแต่เอาเพลง
นักร้องประจำส่องเลยนะครับอ่ะยิงยิงพิมพ์
เอาเพลงหยังเอาเพลงหยัง
เอาเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเลยดีกว่าเพิ่นเปิดงาน
พิมพ์คำว่าคาราโอเกะ
ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่อยู่ในทีมงานของหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ ที่มาซอยกันตลอด ตั้งแต่มือเริ่มต้น เป็นทีมงานของหนุ่มอ้นมาจุดหอดมือนี่ ผมกับมีความภาคภูมิใจหลายโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับแต่ละคนนี่ เพิ่นก็มาเพิ่นก็โอ้สุดยอดของเพิ่นอยู่ก็มาเบิ่งมาซอยกันหลายเติบอยู่ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็คือเป็นตัวแทนของ หนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่คือเป็นอ้าวเพิ่นเป็นน้องเพิ่นเป็นน้องของพอวิรัต ผมก็เลยว่าสิขอเปิดงานและก็ร้องเพลงกับเพิ่น เสียงจากผู้ใหญ่บ้านครับ
ตบมือสวดๆเนี่ย
ตบมือดังๆให้เนี่ย
เอาเลย
ซึ้งใจ
เดี๋ยวไปตำน้ำสิอย่ามันจะดูข้างๆนะ
เสียงจากผู้ใหญ่บ้านครับ
ผมมีเหนือแล้วนะ
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นเลือกให้มาทำงานรับราชการด้วยความจริงใจ ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่ แม่นยากสำใดก็ไปว่าแต่เอื่นใส่ได้ทุกเวลา ป่านนี้ยังบอกว่าดีโนคน บางครั้งก็ต้องอดทน ฟังเสียงบนชาวบ้านเขาด่า บ่ถือใจเนี่ยก็พากันเอาไปเว้านินทา บัดความดีเฮานั่นนาเฮ็ดน้ำจนว่าเพิ่นฮอดบ่มอง เงินเดือน แต่ละเดือนก็พอสำนั้น ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอใส่ซอง คิดไปคิดมาบางเทื่อผู้ขารู้ตนเจ้าของ ที่ดินไร นาจำนงตั้งแต่หาเสียงบ่ทันได้ ไทย แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่ ได้ใส่สุดสีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรีเขาเอิ้นขวาผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงได้โปรดเห็นใจ ทุกหมู่บ้านอยู่ในเมืองไทยต้องมีผู้ใหญ่ไว้เป็นผู้นำ ขออนุญาตบาทคำหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ บอกกล้า จนกลายเป็นยาทางเสียงลูกทุ่งหมอรำสำเนียงถ้าเป็นเสียงคอนสักมักลาย สาวจันกางโก ลอยแพและแม่ของไฟ ลำแพนคนไกลบ้านถือใจ
พี่น้องเราก็ย่านร้องเพลงบ่ครับนี่
ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ
เห็นว่า ว่าแล้วร้องได้อีหลี
พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปรไป
เห็นบ่ครับเคยร้องเพลงเนาะ
ดังดวงใจ จะขาดร้อนร้อน ลืมฉันลงไม่มันคงเหมือนดังแต่ก่อน
สมแล้วบ่ ใจบ่มันดี จะดูรถตาลักดี ว่าเจนมันเป็นจังได สมแล้วบ่ ใจบ่มันดี ใจหน้าที่นี้ โคตรจะเสีย ลูกก็ไปบ่ได้ ก็ลืมตา
ไม่ที่หลาว่าดังเว้ย ที่เดียวก็ไม่ได้ซ้ พ่อใหญ่จ้านยืดยืดเดียวเจ้า ยืนบ้าง
เอาเอาละเอาเสียละ
พ่อใหญ่จ้านล่ะยืด
เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้ก็สนุกสนานแน่พอสมควรแล้วเนาะ เออทีมงาน ของหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ได้มาจัดเลี้ยง ทีมงานที่ไปทำงานในกันที่ไป เอ่อทีมงานน้ำลึกทีมงานสาทีมงานหนูทีมงานหยังก็ได้มาพร้อมกันครับ ได้มาแล้วก็ได้มากินแน่สนุกสนานพอสมควร แต่ว่าผู้สนุกที่สุดก็คือ ทีมตัด <laughs> นี่สนุกคือทำให้หมู่ได้หัวเราะ มีความสนุกสนานจึงขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทีมงานหนุ่มอ้นครับ คือทีมงาน เอฟ ซี ของหนุ่มอ้นนี่ก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆทีมงานนี่ก็บ่ได้หยุดแค่นี้ได้ครับที่ได้ออกจากนี้แล้วก็สิได้ไปเรื่อยๆไปสู่ป่าแน่ไปหาหนูแน่ ไปโจมปลาแน่ ไปตึกปลาแน่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ออกจากสาก็ลงห้วยออกจากห้วยก็ขึ้นโพ้น คือไหลหนูแน่ลงปลาแน่ ไปทุกสิ่งทุกอย่างไปทุกหม่องถ้าหากมันบนไหนมันมี คือทีมงานนี่ไปทุกหม่องเลยหันมันมีแล้วก็ได้แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเด้อขอให้ติดตามหนอของหนุ่มอ้นไปเรื่อยๆเอออย่าหยุดติดตามเลยมันมีของดีๆให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับเออเพราะว่าต่อไปนี่ก็
ต่อไปสิจับแข
เออต่อไปก็จะได้จับปลาใหญ่ครับลงห้วยจับปลาใหญ่ เออจับปลาโดจับปลาขาว แล้วก็จับปลาไทยปลาตอง ตอนนี้จับปลาเข็งปลาดุกปลาคอไปก่อน <laughs> เออปลาเข็งปลาคอปลาดุก เออปลาเข็งกับปลาคอมันไปคู่กันครับอืม อืมจับปีใหม่ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคนเจ็บได้ได้ความไข่ยายมี ให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของญาติพี่น้องของพี่น้องนั่นละเออทั้งทีมงานของหนุ่มอ้นนี่ก็พึ่งพาอาศัยกันไปอย่างนี้ครับไปตลอดไปขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญเด้อสิ้นปีใหม่นี่กายพ้นผ่านความเจ็บความไข้ความใดความเป็นความแก่ความตายก็อย่าให้มีให้พี่น้องมีความเจริญคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อคิดทองก็ให้ได้ทองคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นที่พึ่งพาอาศัยของญาติวงศ์วานเบิดสุขุสุขคนนะครับ ด้วยความสุขความเจริญครับสาธุ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศมันในมันนี่ก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับถือว่าได้เลี้ยงทีมงาน เอ่อสิ้นปีใหม่มาเฮาได้เลี้ยงปกติเฮาก็เลี้ยงนั่นแหละทุกๆสองเดือนทุกเดือนสองเดือนครับก็สิมีการจัดงานสังสรรค์กันจังซี่แหละก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ถือว่าท่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับเออพี่น้องเด้ออ่นพยายามจัดหาให้ทีมงานก็ได้ประมาณนี้นะครับเด้อมีหมูเป็นโตมีเครื่องดื่มมีหยังให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับ เออบางเทื่อก็อาจสิบ่เลี้ยงเลี้ยงบ่ทั่วถึงทีมงานมื้อนี้ก็ถือว่ามามาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีอีก ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่พัฒนาเพิ่นยังติดภารกิจอยู่ เออก็ถือว่ารวมตัวในทีมใหญ่เติบครับนี่คือทีมงานของบรรยากาศของทีมงานหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับก็มีประมาณนี้ครับพี่น้องครับถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับพี่น้องเด้อถ้ามากินนี่เรื่องอะไรก็ติดตามครับพี่น้องครับ มื้อหน้าหาจะไปหากินอีหยังนั่นคือส่วนของปีหน้าครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ของราตรีของผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โบกมือโบกมือบ๊ายบาย
บายพี่น้องปีหน้าพ้อกันเด้อครับ
ปีหน้าปีหกขาพอ
เออพี่หน้าหกขานี่พอกันอีก
ปีหน้าเจอกัน
เออ อย่าลืมติดตามนะครับเด้อติดตามไปตลอดเพราะว่าปีหกขานี่ก็จะได้หาไปตลอดปีนั่นแหละครับถึงปีใหม่ปีหกหกก็จะได้มาเจอกันอีก
โอ้เมตพี่ยงหาเด้
เออ
ปีหกขาจัดใจให้
เออจัดใหญ่กว่านี้อีก
โอเคครับพี่น้องครับ
ถึงปีหกขาเนี่ย
ชีวิตก็ว่าจะตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
จะหาไม่
ไอ้มอนไม่ยังยังไห้มันเศร้าบ่